คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเมื่อวานนายกเศรษฐาของกระผมจัดเต็มจริงๆ เช้าเศรษฐาโชว์ บ่ายเศรษฐาเนียนเนียนเนียนกริบ
อืม อืม
ตกเย็นๆเศรษฐาอ้อน
อ้อนใครไปดูกัน
โอเค ไปดูกัน
ทีละช็อตทีละคลิปแล้วกัน
เทละช็อต เริ่มจากเศรษฐาโชว์ก่อน
ตอนเช้า อ่า ไปดูว่าโชว์อะไรค่ะ เชิญค่ะ
ทำงานเดี๋ยวบ่ายนี้เจอกัน
ค่ะ
ครับผมให้ทำงานก่อน
ใส่หมวกซานต้าด้วยนะคะ
นายกขอบคุณนะครับ โอ้โหไม่สังเกตอุตส่าห์ไม่เดินเข้ามาตั้งนานไม่เคยสังเกตเลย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 ต้องเลยเลยต้องทำให้
ไม่คิดว่าจะสองข้างคนละสี
โอ้โหพวกคุณไม่ช่างสังเกตเลย
ซานต้านิด โอเคดีถล่มชัดๆเลยท่านนายก อ่ะ
ไม่เอามันมันมันก็ดูไม่ค่อยประโยชน์เท่าไหร่
นายกมีถุงเท้ากี่สีคะทั้งหมดเนี่ย
เยอะครับ แต่ผมไม่เลยไม่เลยไม่เลย นายกขอบคุณครับสนับสนุน เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้ครับ ครับ นี่ทำงานก่อนโอเคครับครับผม
สุดยอด สุดยอดเศรษฐาโชว์
โชว์ถุงเท้า
โชว์ถุงเท้า
เขียวแดงวันคริสต์มาสต้องเขียวแดง พี่ดนัยเมื่อวานลืมเนาะน่าจะใส่เขียวแดงครึ่งๆมา
นายกเศรษฐา เคยเปิดความในใจส่วนตัวชอบสีแดง
ชอบสีแดง
เพราะเป็นแฟนหงแดง
อ๋อ อุ๊ย อืม
พอตกบ่ายๆกลับเข้าทำเนียบอีกที
อืม
คราวนี้เนียนกริบ
เนียนกริปอย่างไรไปดูไหม
ไปดู
เชิญค่ะ นี่มีกวางด้วย มีกวาง
ว่ากันที่จริงนะ
เสื้อแดงด้วยชอบสีแดง
ว่ากันที่จริงนะ ถ้า stop ภาพตอนแลบลิ้นด้วยแล้วก็ stop ทันจะมันยิ่งไปกว่านี้อีก
มันจะน่าเก็บไปหน่อยไหม เขาเลยไม่กล้า
ก็วิธีการนะแน่
เออ
แน่แน่
เห็นไหม เห็นไหม เห็นนิดนึงไหม เห็นนิดนึงไหม
แหมอารมณ์ดีเนียนกริบเนี่ย
อืม
เนียนไปกับนักข่าวเนียนไปกับเทศกาล
เสื้อแดงด้วยนะ เปลี่ยนเสื้อแดงนะ ไม่ใช่แค่ถุงเท้าเขียวแดงนะ ไทยเขียวปุ๊บเสื้อแดงปั๊บ
ว่ากันที่จริงนะด้วยอิทธิฤทธิ์ของ การเมือง
ค่ะ
ด้วยมนต์และมายาของการเมือง
การเมือง
สามารถดลบันดาลให้ผู้คนเป็นได้ทุกอย่าง
เป็นประเด็นได้หมด
สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้คนได้ตลอดเวลา
อืม
เขาบอกว่าตัวตนจริงๆสมัยเป็น ซี อี โอ ยังผาดโผนในยุทธจักรธุรกิจจะไม่ใช่เศรษฐาอย่างวันนี้
อืม ก็ต้องเปลี่ยนไง
แต่ที่สามารถเป็นเศรษฐาอย่างวันนี้ได้มันก็ด้วยเวทมนต์
อิทธิฤทธิ์ของการเมือง
เวทมนต์การเมือง
อ๋อ เวทมนต์การเมืองเลยนะ
ก็น่ารักดีน่ารักดี
อืม ตามเทศกาล ตามเทศกาล
น่ารักดี เอาเสื้อสีแดงสวมทับ เอาเขากวางมาสวม
อืม
มีแลบลิ้น มีโชว์กีบเอ๊ะไม่ใช่โชว์มือ
เมื่อวานพี่ดนัยก็มีเขากวางด้วยนะ คุณผู้ชมถ้าติดตามรายการของเรา
เดี๋ยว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 พอตกเย็นๆตกเย็นๆจากโชว์จากเนียนคราวนี้
อืม เป็นยังไงบ้าง นายกเศรษฐาไปดูกัน อ้อน อ้อนอย่างไรไปดูไปชมพร้อมๆกันสิคะ
เรื่องคำถามคำตอบเรื่องที่เราอยู่ด้วยกันมาสามเดือนนะครับถ้าเกิดมีอะไรที่ผมพูดจาไม่เหมาะสมหรือว่าชักสีหน้าหรือหรือแสดงอะไรที่มันไม่ไม่เหมาะไม่ควรก็ก็กราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยเพราะผมคือคนเหมือนกันนะครับทำงานมามันก็มีเหนื่อยบ้างนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้คิดอะไรนะพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนก็คงอยากให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าได้นะครับก็เช่นเดียวกันกับผมกับทีมรัฐมนตรีทุกพรรควันนี้ก็มีทุกพรรคนะครับที่มากันนะครับไม่ได้ไม่ได้แบ่งแยกไม่ได้มีการแตกแยกอะไรทั้งสิ้นนะครับก็พูดคุยกันนะครับอยู่ด้วยกันก็มีเรื่องที่เราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ว่าเรามีสามร้อยสิบสี่เสียงนะครับเรามาเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันเราไม่ได้มาเล่นการเมืองเรามาเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนให้ดีขึ้นและในที่สุดก็จะส่งต่ออนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนขอบคุณครับ
เป็นไง
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสังเกตอะไรไหมสังเกตภาษากายของคุณอนุทินหรือไม่เวลายืนอยู่ข้างๆนายกลุงตู่อารมณ์หนึ่งนะ
อืม
ตัดภาพกลับมาปัจจุบันเวลายืนอยู่ข้างๆนายกเศรษฐาก็อีกภาษาหนึ่งนะ
อืม
สังเกตดีๆสังเกตดีๆ
อ๋อ อืม
ไปเอาคลิปไปเอาคลิปคุณอนุทินสมัยลุงตู่
อันไหนเครียดกว่ากัน
มาเปรียบเทียบกับ
<laughs> อันไหนเครียดกว่ากัน
เวอร์ชันปัจจุบัน
อันไหนเครียดกว่ากัน
ปัจจุบัน ปัจจุบัน
<laughs> ทำไมเครียดอ่ะ
ปัจจุบันประกายตาเวลามองนายกประยุทธ์กับมองนายกเศรษฐาก็คนละประกาย
ไม่ได้คิดเยอะใช่ไหม
สีหน้าสีตา
อืม
ก็คนละอารมณ์ไม่รู้
อืม
เอาคลิปสองคลิปสองรัฐบาลสองนายกแต่อนุทินคนเดียวกันมามาเปรียบเทียบกันตัวเองก็แล้วกันผมพูดได้แค่นี้
อ่ะ
นะ
จบ
จบเอากันแค่นี้ก็แล้วกัน
พอ